สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการ พยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 พี่น้องที่สนใจในเรื่องราวของดวง เรื่องราวของชีวิต การงานการเงิน ความรักอุปสรรคและแนวทางหรือว่าโชคลาภก็มาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ ดูกันเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับ เพราะว่าเป็นการ พยากรณ์ดวงแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะ ก็ขอให้เลือกเอาสิ่งที่ดี สิ่งที่เหมาะไป ปรับใช้เป็นแนวทางชีวิตนะครับ หรือว่าท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอฮักก็ตรงนี้นะครับมี ที่ติดต่อนะครับเป็น ID Line ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงในวันนี้ของพี่น้องแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไร การงานการเงิน ความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสจะมีหรือไม่มาดูกันครับ เริ่มต้นจากดวงคนวันอาทิตย์กันนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภมีหรือไม่มาดูกันครับ พี่น้องคนวันอาทิตย์ครับวันนี้เปลี่ยนชีวิตได้เลยนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆแบบพลิกสถานการณ์พลิกวิกฤตผลบุญกุศล ส่งเต็มที่เลยนะครับรายละเอียดของดวง คนวันอาทิตย์เป็นอย่างไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1แฮงแมนครับแฮงแมนมาแบบพลิกสถานการณ์เลยนะครับ สำหรับใครที่กำลังเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอเรื่องยุ่งยากอยู่ในช่วงนี้นะครับมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อย่าลืมนะครับ บุญกุศล ใครที่ทำบุญไว้เยอะๆโอกาสที่จะส่งให้ท่านได้ประสบกับความสำเร็จแบบพลิกชีวิตได้ เริ่มเปิดกว้างขึ้นมานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะมี ความเคลื่อนไหวที่รวดเร็วนิดนึง ต้องรอบคอบต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิตด้วยนะครับคือไม่ประมาทแม้ว่าดวงบอกว่าจะเปลี่ยนแปลงแล้วดีนะครับก็ต้องรอบคอบไว้ก่อนนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น8ไม้เท้า งานนะครับงานก็จะเด่น ขยายงานได้นะครับใครที่ทำงานอยู่แล้วก็ขยับขยายเพิ่มโอกาสสร้างโอกาสใหม่ๆได้ อาจจะมีงานสำรองมีอาชีพเสริมเพิ่มเข้ามาเพื่อสร้างโอกาสสร้างความมั่งคั่งได้ และนอกจากนี้นะครับชาววันอาทิตย์ยังมีโอกาสที่ดีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นที่ดินนะครับนี่ก็เป็นโอกาสที่ ดีมากด้วยครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3เป็น Temperance นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับนั่นหมายความว่าชาววันอาทิตย์กำลังจะพบการเปลี่ยนแปลงบางคนก็รอการเปลี่ยนแปลงนั้น มานานแล้ว แต่วันนี้นะครับคือจะเริ่มเคลื่อนไหวเริ่มมีโอกาสเริ่มคลี่คลายปัญหาและก็มี อนาคตสดใสเข้ามาทั้งเรื่องงานเงินความรักการดำเนินชีวิตต่างๆจะดีขึ้นครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็น เรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับคนวันอาทิตย์นะครับเป็น Judgment นี่คือข่าวดีๆที่รอกำลังจะมาถึงเรื่องราวดีๆกำลังจะเกิดขึ้นโชคลาภทรัพย์สมบัติกำลังจะเข้ามานะครับโชคลาภก้อนใหญ่เปลี่ยนแปลงงานโดดเด่นการเงินดีมากชีวิตมั่นคงนะครับสร้างบุญกุศลขอพรอธิษฐานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ผลนะครับ สรุปดวงคนวันอาทิตย์วันนี้จะมี การเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะมากนะครับใครที่รอโอกาสอยู่ก็จะสมหวังการงานการเงินความรักชีวิตเริ่มดีขึ้นคลี่คลายปัญหาได้แล้วก็พลิก สถานการณ์วิกฤตเป็นโอกาสทองได้บางคนก็ได้บ้านได้ที่ดิน เรื่องของโอกาสดีเยี่ยมได้งานใหม่ข่าวคราวดีๆมาถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งเต็มที่วันนี้ขอพรได้นะครับกำลังเปิดในวันนี้นะครับและก็โชคลาภก้อนใหญ่ ชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันจันทร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ คนวันจันทร์วันนี้ชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์นะครับคือชีวิตมัน perfect พอสมควรนะครับวันนี้คิดเงินได้เงินโอกาสของการเงินก็เข้ารับเงิน อะไรดีๆเข้ามาและสิ่งที่ไม่ดีวันนี้ก็จะ กลายเป็นอดีตนะครับรายละเอียดของดวงนะครับเป็นอย่างไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น1เหรียญนะครับอันนี้มาว่าเรื่องของการเงินมาก่อนเลยนะครับเรื่องของเงินใครๆก็ชอบนะครับถ้ามีเงินเข้ามายิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข วันนี้ชาววันจันทร์ก็อยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับเส้นทางการเงินเริ่มเปิดนะครับ ความฝืดเคืองอะไรที่มันติดขัดมาก่อนหน้านี้วันนี้คลี่คลายนะครับเขาเรียกว่าเส้นทางการเงินเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นราชินี เหรียญนะครับนี่ก็คือการเงินกับความมั่งคั่งร่ำรวยสมบูรณ์ของสุภาพสตรี ชาววันจันทร์นะครับวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาที่จะรับเงินมีความมั่นคงมีงานมีเงินและก็มีความรักด้วยนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่3เป็นราชาเหรียญนี่ก็สุภาพบุรุษชาววันจันทร์ก็โดดเด่นมั่นคงเช่นเดียวกัน งานก็จะมีความสำเร็จการบริหารงานการจัดการการงานต่างๆทำแล้วดีนะครับ มีความสุขุมมีระเบียบมีแบบแผนในการที่จะทำงานต่างๆให้บรรลุเป้าหมายนะครับก็จะเด่นทั้งงานประจำและงานส่วนตัว รายได้การเงินก็มั่นคงขึ้นมีแนวโน้มจะรับทรัพย์จำนวนมากๆด้วยนะครับนี่คือโอกาสและก็ความมั่งคั่งร่ำรวยต่อไป ทีนี้มาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภข้อแนะนำสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็น8ถ้วยนะครับนี่ก็คือเรื่องของการคลี่คลายปัญหาโอกาสดีเยี่ยมนะครับคือก้าวไปข้างหน้าได้อนาคตสดใสรออยู่โชคลาภสิ่งดีๆมีเข้ามาอีกเยอะแยะทีเดียวนะครับคือสิ่งที่ดีก็ดีอยู่แล้วทีนี้ก็เริ่มดีต่อไป ชีวิตมีความมั่นคงมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยมีงานมีเงินมีความรักผ่านอุปสรรคได้ สรุปดวงคนวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงเด่นนะครับมั่นคงก้าวหน้ารุ่งเรืองประสบความสำเร็จเส้นทางการงานการเงินความรักดีเยี่ยม แล้วก็ทำงานโดดเด่นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวรับทรัพย์จำนวนมากเส้นทางการเงินนี้ไหลเข้ามาแบบตลอดเลยนะครับทำให้เกิดความสมบูรณ์ความมั่งคั่งความร่ำรวยอะไรที่เคยเป็นปัญหาก็จะคลี่คลายได้ก้าวสู่จุดที่จะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับพี่น้องที่เกิดในวัน จันทร์นะครับ ทีนี้เป็นดวงของคนวันอังคารนะครับพี่น้องชาววันอังคาร ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิต โชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ คนวันอังคารครับวันนี้นะครับคืออาจจะมีความพลัดพรากมีความสูญเสีย มีความเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นอุปสรรค แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับชาววันอังคารก็ยังมีโอกาสที่ดี ก้าวพ้นจากจุดนั้นบรรลุเป้าหมายงาน ความรักความสำเร็จรออยู่ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนั้นคือ เดทนะครับเดทก็คือปัญหาการเปลี่ยนแปลงความลำบากความยากแค้นทุกข์เข็นแล้วก็มีความกังวลมีความเครียดมีสุขภาพไม่ดีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเข้ามาในช่วงเวลานี้คือเราอาจจะได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้ามาแต่ว่าอาจจะต้องแลกด้วยความสูญเสียบางอย่างไปก็เป็นไปได้นะครับ สิ่งที่ควรระวังคือปัญหาสุขภาพนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับก็ฝากกันไว้ดูแลสุขภาพดีๆ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็นราชินีถ้วยนะครับ สุภาพสตรีชาววันอังคารนะครับมีงานมีเงินมีความสมบูรณ์มีทรัพย์สินมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวย แต่ว่าท่านกำลังรอสิ่งที่จะมาเติมเต็มภายในใจอาจจะกำลังรอคนรักอยู่รออะไรสักอย่างหนึ่งที่ได้แล้วจะดี ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3เป็นราชา ไม้เท้านะครับนี่ก็งานนะครับยังเด่น ภาพรวมแล้วยังมั่นคงก้าวหน้าตำแหน่งงานหรือไม่ก็มีงานใหญ่ๆเข้ามาด้วยนะครับการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ในเรื่องงานก็มีโอกาสที่จะได้รับด้วย ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภข้อแนะนำสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็น10ถ้วย โอกาสดีโชคลาภมีความสำเร็จมางานเลี้ยงงานฉลองเข้ามาด้วยประสบความสุขความสำเร็จที่ดีมากๆสำหรับคนวันอังคาร สรุปดวงคนที่เกิดวันอังคารนะครับต้องระวังปัญหาสุขภาพกับความพลัดพรากความสูญเสียการเปลี่ยนแปลงที่จะต้องแลกมากับความสูญเสียบางอย่างนะครับก็ต้องระวังไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ด้านของการงานยังโดดเด่นยังมั่นคงขึ้นนะครับสุภาพสตรีชาววันอังคารอาจจะมีความสมบูรณ์ดีในเรื่อง ของวัตถุสิ่งของการงานทรัพย์สินรายได้ต่างๆนะครับแต่ว่าภายในใจก็กำลังรออะไรสักอย่างหนึ่งที่จะเข้ามาแล้วดีเป็นต้นว่ารอคนรักรอใครสักคนรออะไรสักอย่างที่ได้รับแล้วจะมีความรู้สึกที่ดีๆมีความสุขนะครับโอกาสคือ ชาววันอังคารจะสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทั้งการงานการเงินและความรักนะครับมีงานเลี้ยงใหญ่โตรออยู่งานฉลองกำลังจะเกิดขึ้นครับ ทีนี้เป็นดวงคนวันพุธนะครับพี่น้องชาววันพุธดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงิน ความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ ชาววันพุธวันนี้ดีนะครับดีในเรื่องของงานเงินความรักด้วยนะครับ มีจุดเด่นมีจุดของการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองรายละเอียดของดวงชาววันพุธเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนั่นคือ10เหรียญ10เหรียญเป็นองค์รวมของความสำเร็จความสุขความสมหวังการงานก็โดดเด่นขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวมีการทำงานเป็นระบบมีการจัดการบริหารที่ดีขึ้นวางแผนดูแลเป็น ไปด้วยความเรียบร้อยนะครับก็จะประสบผลสำเร็จในเส้นทางของการงานและที่สำคัญคือการเงินมีแนวโน้มจะได้รับเงินเข้ามาด้วยสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับโดดเด่นไม่น้อยเลยรับทรัพย์จำนวนมากๆด้วยนะครับ แล้วความรักก็เป็นองค์ประกอบที่ดีลูกหลานบริวารเชื่อมโยงถึงกันและกันมีสายใยของความรักมีความมั่นคงมีความสุขใน วงจรชีวิตในวันนี้ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น2เหรียญเรื่องของการบริหารการจัดการการเงินก็จะตามมานะครับคือมีเงินจะทำอย่างไรจึงจะเกิดความสมดุลหรือไม่เกิดความมั่นคงต่อไปก็เป็นวิธีการเฉพาะของชาววันพุธครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็นสตาร์นะครับนี่คือการคลี่คลายการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ มีโอกาสเข้ามานะครับคืออะไรบางอย่างที่เราอาจจะล้มเหลวมานานๆวันนี้ก็เริ่มเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ มี อนาคตมีความเคลื่อนไหวที่ดีการงานการเงินความรักการดำเนินชีวิตมันคลี่คลายมันมีทางออกมันมีทางที่เปิดให้เดินหน้าต่อไปได้นั่นคืออนาคตที่สดใสนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นโอกาสแนวทางโชคลาภสำหรับชาววันพุธนะครับเป็น ราชินี พระจันทร์นะครับอันนี้เป็นดวงของความสำเร็จในด้านของงานและเงินนะครับการสื่อสารที่ดีการสร้างอาชีพความมั่นใจจุดนี้เด่นนะครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาความเครียดความทุกข์เวลาอยู่คนเดียวนะครับคือด้านที่เป็นโชคลาภนั้นเด่นแต่ว่าด้านของสุขภาพยังต้องดูแลครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพุธวันนี้การงานการเงินโดดเด่นมั่นคงเป็นพิเศษนะครับงานมีโอกาสใหม่ๆทำสัญญาเจรจาการงานวางแผนจัดการเป็นระบบมากขึ้นรายได้มั่นคงขึ้นนะครับและก็มีเงินเข้ามาตลอดร่ำรวยวันนี้นะครับเส้นทางครอบครัวความรักยังโดดเด่นยังดีนะครับลูกหลานบริวารร่วมกันทำสิ่งดีๆเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับและอะไรที่เคยผิดพลาดล้มเหลว มาก่อน ก็คลี่คลายก็เปลี่ยนแปลงได้จะเกิดสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตไม่น้อยนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่ดีแต่ว่าอาจจะมีจุดที่อ่อนไหวอยู่คือสุภาพสตรีชาววันพุธมักจะเครียดง่าย นอนไม่เคยหลับมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอันนี้ก็ต้องดูแลนะครับ ทีนี้เป็นดวงคนวันพฤหัสบดีนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีดวงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ ชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ก็ต้องหนักแน่นนิดนึง เอาจริงเอาจังกับการทำงานนะครับ คืออาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคจากคนด้วยแต่สุดท้ายแล้วนะครับยังมีแสงสว่างให้ บรรลุเป้าหมายได้นะครับมีบุญกุศลเยอะด้วยนะครับที่จะส่งให้ชาววันพฤหัสบดีก้าวผ่านอุปสรรค ส่วนรายละเอียดของดวงชาววันพฤหัสบดีนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น Lover นะครับอันนี้เป็นเรื่องของอารมณ์จิตใจนะครับคือบางคนมักจะทุ่มเทเพื่อความรักหรือว่าเพื่อสิ่งที่รัก มากเป็นพิเศษนะครับคือเกินร้อยก็ว่าได้นะครับผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรไม่รู้แต่ตอนนี้ขอให้ทำไปก่อนนะครับอาจจะมีอะไรที่มันผิดพลาดเกี่ยวกับคำว่าชอบหรือผลลัพธ์เกี่ยวกับคำว่าชอบด้วยก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น5ดาบอันนี้ต้องระวัง ปัญหามักจะมาจากคนด้วยนะครับคือบางทีคนบางคนเข้ามาสร้างความเดือดร้อนมาทำให้เกิดความเสียหายมาทำความผิดพลาดให้กับท่าน และก็อาจจะมีความขัดแย้งเสียชื่อเสียงเสียเงินเสียโอกาสต่างๆได้เหมือนกันต้องรอบคอบระมัดระวังจุดนี้นะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่3เป็น7ไม้เท้านะครับอันนี้งานก็อาจจะมี การแข่งขันกันค่อนข้างจะเยอะนะครับคือมีคู่แข่งพูดตรงๆแบบนี้ไม่ว่าท่านจะลงที่ไหนจะไปที่ไหนจะทำงานจะหยิบจะจับอะไรนะครับคือจะมีคำว่าอุปสรรคควบคู่กันไปด้วยแต่ถ้าท่านเอาจริง นะครับก็มีโอกาสบรรลุเป้าหมายนะครับเป็นต้นว่าคัดเลือกมีกฎเกณฑ์มีการทดสอบสัมภาษณ์งานหรือไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่งที่มีการแข่งขันเกี่ยวกับงานนะครับท่านก็มีโอกาสถ้าทำจริงนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภข้อแนะนำสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็น Hermit นะครับอันนี้ดีนะครับคือมีแสงสว่างอยู่ที่ปลายทาง สำหรับใครที่เจอปัญหาเจออุปสรรคก็จะผ่านจุดนี้ได้นะครับมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีการสร้างบุญกุศลมาเยอะๆแล้วผลบุญนั้นก็จะส่งให้ชาววันพฤหัสบดีมีโอกาสพบกับ สิ่งดีๆ ผ่านอุปสรรคและก็โชคลาภก็ได้ด้วยนะครับสรุปดวงคนวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้มักจะทำอะไรตามใจตัวเองในเรื่องของความชอบเป็นหลัก บางทีก็ไม่ได้มองถึงเหตุและผลเท่าไหร่นักนะครับก็อาจจะมีข้อผิดพลาดในจุดนี้ได้ และเรื่องที่ควรระวังคือคนบางคนอาจจะมาสร้างปัญหาให้เกิดความเดือดร้อนเสียทรัพย์เสียการงานหรือไม่ก็มีความขัดแย้งทะเลาะวิวาทกันด้วยต้องระวังนะครับงานอาจจะมีการแข่งขันมีคู่แข่งค่อนข้างจะมากแต่ถ้ามุ่งมั่นเอาจริงเอาจังก็จะประสบผลสำเร็จเส้นทางของแสงสว่างอนาคตสดใสรออยู่นะครับบุญกุศลก็จะส่งด้วยให้ชาววันพฤหัสบดีก้าวไปสู่แสงสว่างก้าวไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมรวมทั้งคำว่าโชคลาภอนาคตสดใสครับ ทีนี้เป็นดวงคนวันศุกร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างงานเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ เช้าวันศุกร์วันนี้งานนะครับงานยังเยอะนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกี่ยวกับการงานด้วยนะครับ แต่วันนี้นะครับค่อนข้างจะเจอปัญหานะต้องระวังจุกจิกยุ้มยิ้มเจออะไรที่เราไม่คาดคิดตลอดนะครับเข้มแข็งหนักแน่นมั่นคงก็จะผ่านได้ รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์มาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนั้นคือ10ไม้เท้า งานเยอะนะครับวันนี้แม้ว่าเป็นวันหยุดแต่ว่างานไม่ได้หยุดด้วยอาจจะรับงานใหม่ๆเข้ามาตลอดด้วยก็ต้องทุ่มเทเวลาดูแลการงานที่มากขึ้นเป็นพิเศษด้วยทั้งงานประจำที่รับทำอยู่แล้วหรือไม่ก็งานใหม่ๆที่เข้ามาอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับพูดถึงงานก็คือเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือว่า ปัญหาสุขภาพนะครับอาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าไม่ระมัดระวังนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น Devil นะครับอันนี้ Devil เข้ามาเมื่อไหร่ก็คือความยุ่งเหยิงของชีวิตนะครับ คืองานมันก็ดีมันก็เยอะมันก็โดดเด่นแหละนะครับแต่ว่าบางทีอาจจะมีใครบางคนมีเจตนาที่ไม่ดีเอางานที่ไม่ดีมาให้ท่านด้วย ก็จะพลอยเจอเขาเรียกว่าเจอเรื่องยุ่งๆไปด้วยก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยเรื่องของงานนะครับ เรื่องของรายจ่ายการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับอาจจะเกิดข้อผิดพลาดในเรื่องของการเงินได้ง่ายเสียทรัพย์โดยไม่รู้ตัวหรือว่าอาจจะผิดพลาดก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังด้วยสุขภาพยังไม่ค่อยดีนะครับอันนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และความรักก็อาจจะผิดพลาดผิดเพี้ยนหรือไม่ก็ มีการปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับความรักก็เป็นไปได้นะครับคือมันยังไม่ลงตัวนั่นแหละนะครับหรือไม่ก็อาจจะมีการที่จะมีอะไรเข้ามาแทรกซ้อนให้เกิดความรักมันยุ่งเหยิงก็เป็นไปได้ครับ ต่อมามาดูส่วนที่3เป็น5ไม้เท้านะครับอันนี้ก็เรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ควรจะรอบคอบระมัดระวังไม่ประมาทนะครับไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามวันนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภข้อแนะนำของคนวันศุกร์นะครับเป็นสเตรงนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเข้มแข็งนั่นแหละ สุภาพสตรีชาววันศุกร์วันนี้มีบทบาทของความเป็นผู้นำเยอะนะครับทำได้ดีด้วยเข้มแข็งเอาจริงเอาจังกับชีวิต สร้างสรรค์งานก็ได้แก้ไขปัญหาก็เก่งอันนี้ก็เป็นลักษณะของความเป็นผู้นำโดดเด่นเข้ามานะครับสรุปดวงคนวัน ศุกร์วันนี้ดวงของการงานยังดีนะครับยังโดดเด่นยัง เยอะนะครับงานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญเข้ามานะครับแต่ว่าปัญหามันค่อนข้างจะเยอะนะครับต้องรอบคอบต้องระมัดระวังอาจจะเสียท่าให้คนอื่นเกิดความขัดแย้งความไม่เข้าใจเสียทรัพย์บ้างอะไรบ้างความรักไม่ลงตัวสุขภาพไม่ดีเหล่านี้ก็ต้องระวังนะครับโอกาสของท่านยังมีเพียงแต่ว่าต้องรอบคอบไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับสุภาพสตรีชาววันศุกร์วันนี้เด่นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาและรับบทบาทความเป็นผู้นำด้วยนะครับ ทีนี้เป็นดวงคนวัน เสาร์นะครับพี่น้องชาววันเสาร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรมาดูกันครับ คนวันเสาร์ดวงวันนี้นะครับคือเริ่มต้นดีดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆจนก้าวไปสู่จุดของความสำเร็จที่ ยิ่งใหญ่นะครับ รายละเอียดของดวงคนวันเสาร์นะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนั้นคือเด็กถือเหรียญก็บรรยากาศสบายสบายลูกหลานบริวารพร้อมหน้าพร้อมตา มีความสุขมีความพอใจเงินรายได้ก็เข้าความสุขก็มากิจกรรมใหม่ๆก็เข้ามาเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ดีครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น7ถ้วยนี่เป็นเรื่องอาจจะเป็นปัญหาส่วนบุคคล คือคนวันเสาร์ยังติดยึดอยู่กับ อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันสลัดไม่พ้นที่อยู่กับ ใจนะสมองคิดหรือไม่มันติดอยู่กับอะไรบางอย่างเป็นเรื่องของอารมณ์นะครับคือมักจะเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยคิดแล้วก็หาทางออกไม่ได้วุ่นวายสับสนเป็นทั้งวันก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมามาดูส่วนที่3เป็น4ไม้เท้านะครับอันนี้ดีนะครับเรื่องของการเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆก็กำลังจะมา งานก็จะได้นะครับใครที่รองานอยู่มีโอกาสแล้วนะครับรอเงินรอรายรับเริ่มดีขึ้นรอความรักด้วยนะครับก็จะสมหวังนี่คือการรอคอยและจะมีโอกาสครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภสำหรับคนวันเสาร์นะครับเป็น Emperor นี่ดวงใหญ่ๆเลยนะครับ ดวงระดับบิ๊กระดับผู้นำระดับโอกาสสุดยอดที่ท่านจะมั่งคั่งร่ำรวยรับทรัพย์แล้วก็โชคก้อนใหญ่ความรักสมบูรณ์แบบ มีชื่อเสียงมีอนาคตมีความสดใสนะครับอันนี้ดีมากเด่นมากเป็นดวงคนที่จะได้รับความสำเร็จอย่างมากมายนะครับ สรุปดวงคนวันเสาร์ดวงวันนี้เริ่มต้นได้ดีขึ้นนะครับการรอคอยต่างๆจะมีโอกาสจะสมหวังไม่ว่ารองานรอเงินรอความรักนะครับมีกิจกรรมดีๆเข้ามาลูกหลานบริวารร่วมกันสร้างโอกาสสร้างสิ่งใหม่ๆมีความสุขมีความสมบูรณ์แม้ว่าบางคนยังมีความคิดที่สับสนหรือไม่ก็คิดเยอะคิดมากอันนั้นเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไข ด้านโอกาสดีเยี่ยมในการที่จะประสบความสำเร็จอย่างมั่งคั่งร่ำรวยมีชื่อเสียงมีเงินเข้าจำนวนมากๆร่ำรวยมีความรักคนรักที่สมบูรณ์เข้ามาในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับดวงเปิดเต็มที่ประสบความสำเร็จครับ เอาละครับวันนี้ก็ได้บอกเล่าเรื่องราวของดวงให้พี่น้องทุกคนทุกวันเกิดแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างดีหรือไม่ดีอย่างไรอะไรที่ควรระวังนะครับก็เป็นแนวทางกว้างๆสำหรับท่านที่ชอบในเรื่องของดวงนะครับก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอให้มั่งคั่งร่ำรวยพักผ่อนมีความสุขทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ